สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงสำหรับ อี พี นี้ทำนายดวง สาม เดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงการงานการเงินความรักจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างซึ่งผมจะพิจารณาการโคจรของดวงดาวการงานการเงินความรักเป็นหลักนะครับว่าในช่วงของตลอด สาม เดือนก่อนสิ้นปีนี้ดาวการงานดาวการเงินดาวความรักจะไปสถิตอยู่ที่เรือนภพอะไรบ้างส่งผลในด้านดีด้านร้ายในเรื่องใดบ้างตรงจุดนี้เป็นการดูแบบคร่าวๆเพียงเท่านั้นนะครับถ้าเกิดอยากจะดูแบบละเอียดเจาะลึกก็แนะนำให้ไปดูแบบรายเดือนเพิ่มเติมนะครับซึ่งจะมีดาวดวงอื่นๆมาประกอบการโคจรด้วยจะทำให้มีรายละเอียดมีความแม่นยำในการพยากรณ์ที่มากขึ้นในช่วงของตลอด สาม เดือนนี้ผมก็จะขอดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางในช่วงจังหวะจะโคนโอกาสและก็สิ่งที่ต้องระวังในตลอด สาม เดือนว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างโดยการพิจารณาดาวการงานดาวการเงินและดาวความรักโคจรเป็นหลักนะครับและพิเศษสุดนะครับใครที่สนใจอยากจะบูชาแผ่นยันหนุนดวงมหาโภคทรัพย์ซึ่งจะเป็นการบรรจุดวงชะตาของคุณผู้ฟังลงไปในแผ่นดวงชะตาโดยผมจะบรรจุดวงชะตาของคุณผู้ฟังลงไปในแผ่นดวงซึ่งเป็นแผ่นทองเหลืองตามคติความเชื่อโบราณจะเชื่อกันว่าแผ่นทองเหลืองจะเป็นสื่อนำพลังงานได้ค่อนข้างดีนั่นเองหลังจากที่บรรจุดวงชะตาเรียบร้อยแล้วผมก็จะนำไปสวดอธิษฐานหนุนดวงชะตาให้กับคุณผู้ฟังทั้งหมดสามวันด้วยกันพอครบสามวันแล้วผมก็จะนำแผ่นดวงชะตาส่งกลับไปให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านให้ไปวางไว้บนหิ้งพระหรือจะนำมาถือสวดมนต์เพื่อเป็นการเพิ่มพลังหนุนดวงชะตาให้กับตนเองในทุกๆวันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในส่วนตรงนี้ผมจะมีคาถาหนุนดวงชะตาให้กับคุณผู้ฟังไปสวดอีกด้วยและหากเกิดมีโอกาสนะครับก็อยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยนำเอาแผ่นดวงชะตาของตนเองเนี่ยไปร่วมหล่อพระประธานจะเป็นการฝากดวงไว้กับพระรัตนตรัยจากนี้เป็นต้นไปดวงชะตาของคุณผู้ฟังจะไม่มีทางตกต่ำอย่างแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าใครที่สนใจอยากจะบูชาแผ่นดวงชะตาของตนเองนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เลยนะครับผมและใครที่สนใจอยากจะตรวจดวงชะตาของตนเองแบบละเอียดกับผมเป็นการส่วนตัวนะครับก็สามารถติดต่อจองคิวกับแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับและเมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วไปติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาสาระคำพยากรณ์ดีๆภายในคลิปพร้อมๆกันได้เลย ดวงการงานชาวลัคนาราศีพฤษภสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับคุณมีดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนภพกัมมะที่แปลว่าการงานหลักนั่นเอง ซึ่งข้อดีของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับก็คือดาวพระราหูเนี่ยได้ตำแหน่งมาตรฐานที่เรียกว่าเทวีโชคนะครับเลยส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพเสริมงานฉาบฉวยงานออนไลน์นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของงานอาชีพสีเทานะครับหรือแม้แต่กระทั่งงานเกี่ยวกับด้านต่างประเทศเนี่ยซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะส่งผลดีในส่วนของดวงวาสนาการงานนะครับในเรื่องของเงินผลประโยชน์นะครับเรื่องของกำไรจากการลงทุนระยะสั้นเนี่ยจะมีเข้ามาให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่ว่าในส่วนของจุดเสียหรือว่าเรื่องที่ต้องระวังในช่วงของสามเดือนเนี่ยก็คือดาวพระราหูไปอยู่เรือนภพวินาศนั่นเองนะครับเลยทำให้สำหรับใครที่ทำงานประจำเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ต้องอดทนหน่อยนะครับสืบเนื่องจากดาวไปอยู่วินาศนะครับทำให้ดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องการงานค่อนข้างจะลุ่มลุ่มดอนดอนนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นนะครับรวมไปถึงผลงานเนี่ยทำดีแทบตายนะครับแต่ก็ไม่มีใครชื่นชมหรือว่าไม่มีใครสนับสนุนนะครับเท่าที่ควรเลยทำให้เรื่องของการงานชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยอาจจะต้องอาศัยความอดทนความพยายามหน่อยนะครับรวมไปถึงใครที่กำลังรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเกี่ยวกับงานนะครับอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานใหม่นะครับจริงๆก็ยังไม่แนะนำนะเพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยเขาจะอยู่วินาศไปจนถึงตุลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยก็คือปลายปีหน้าเลยนะครับต่อให้เปลี่ยนงานใหม่ก็อาจจะไม่ดีจริงนั่นเองนะครับเลยอยากจะเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนาะนะครับอดทนนะครับแล้วก็พยายามสู้ต่อไปดีกว่านะครับให้คิดถึงเรื่องของผลประโยชน์การเงินนะครับอาจทำงานได้เงินส่วนเราจะเหนื่อยหน่อยนะครับหรือว่าเจอแรงกดดันนะครับรวมไปถึงสภาพแวดล้อมในการทำงานที่มันไม่เอื้ออำนวยเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นไรก็นะครับพยายามประคับประคองตนเองต่อไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตข้างหน้าเนี่ยดวงการงานจะเปิดอย่างแน่นอนแล้วก็ถึงแม้ดาวไปอยู่วินาศอย่างที่บอกเลยนะครับดาวได้ตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชคนะครับมาตรฐานดาวก็เปรียบเสมือนเป็นเสาเข็มเสาหลักนะครับต่อให้จะเจอลมแดดพายุนะครับอะไรถาโถมเข้ามาต่อให้เจอสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยนะครับเสาหลักของบ้านหรือว่าเสาหลักของในเรื่องการงานเนี่ยมั่นคงสักอย่างก็ไม่มีใครจะสามารถทำอะไรชาวลัคนาราศีพฤษภได้อย่างแน่นอนนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวพระราหูได้ตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชคไปอยู่ที่เรือนภพวินาศนะครับเทวีคือผู้หญิงนะผู้หญิงมักจะให้โชคนะครับผู้หญิงมักจะอุปถัมภ์หรือว่านะครับถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงนะครับก็จะมีกัลยาณมิตรที่เป็นเพศเดียวกันมาคอยสนับสนุนนะแต่ในมุมที่เสียหายมันก็มีเหมือนกันนะครับดาวเทวีโชคไปอยู่วินาศนะครับซึ่งตรงนี้ก็หมายถึงหัวหน้าเจ้านายในที่ทำงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะให้ทั้งคุณและก็โทษด้วยในขณะเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยก็ต้องดูดีๆนะครับในเรื่องของการเลือกคบเพื่อนในที่ทำงานนะครับหรือการจะให้ใจใครเนี่ยก็ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งละกันเนาะนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงของตลอดสามเดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับชาวลัคนาราศีพฤษภดาวการงานยังได้ตำแหน่งมาตรฐานที่ดีนะครับยังคงสามารถเดินหน้าต่อไปได้นะครับไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับเพียงแค่ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกตอนนี้นะครับต้องหนักแน่นมั่นคงนะครับแล้วก็เชื่อมั่นในศักยภาพแล้วก็ในเรื่องของความรู้ความสามารถของตนเองนะครับแล้วก็จะผ่านพ้นในช่วงนี้ไปได้อย่างสวยๆนะครับอันนี้ก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภเกี่ยวกับดวงการงานทุกๆคนเลยเนาะนะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวพระราหูคือเงามืดนะครับหาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างนิดนึงนะครับเช่นชำระค่าไฟช่วยกับทางวัดทำบุญถวายหลอดไฟถวายเทียนก็ได้นะครับหากทำบุญเป็นจำนวนเนี่ยควรลงท้ายด้วยเลขสิบสองนะครับเพราะว่าเป็นกำลังของดาวพระราหูเจ้าเรือนภพการงานนั่นเองส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมเกี่ยวกับดวงการงานนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับผมแนะนำบูชาเป็นพระราหูนะครับควรหาพระราหูมาบูชาพกติดตัวนะนะครับแล้วก็หาโอกาสไปกราบสักการะบูชาขอพรองค์พ่อพระราหูดูสักครั้งนะครับโดยเฉพาะในตลอดทั้งปีนี้และปีหน้าเนี่ยนะครับต้องบูชาพระราหูนะจะดีแก่ดวงชะตาในเรื่องของดวงวาสนาการงานนั่นเองนะครับ ดวงการเงินชาวลัคนาราศีพฤษภสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับคุณมีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนภพกระดุมพระที่แปลว่าการเงินหลักนะครับและก็มีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนภพลาภะที่แปลว่าโชคลาภการเงินเงินพิเศษนะครับในเรื่องของโชคลาภเนี่ยดาวพฤหัสนะครับยังอยู่เรือนภพโชคลาภยาวไปจนถึงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการลงทุนหวังผลประโยชน์กำไรเงินรายได้เนี่ยนะครับก็ยังคงมีเข้ามาหาชาวลัคนาราศีพฤษภอยู่เรื่อยๆนะครับอย่างที่บอกเลยอาชีพลงทุนระยะสั้นงานฉาบฉวยอาชีพสีเทางานออนไลน์งานต่างประเทศนะครับจะเป็นตัวทำเงินให้ชาวลัคนาราศีพฤษภได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ทีนี้ในเรื่องของเงินประจำเนี่ยนะครับดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระตั้งแต่วันที่สามตุลาคมไปจนถึงนะครับวันที่ยี่สิบสามตุลาคมเนี่ยดาวพระพุธจะสถิตอยู่ที่เรือนภพปุตตะแปลว่าความสำเร็จด้วยนะครับแปลว่าการริเริ่มการเริ่มต้นด้วยนะครับช่วงจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ดีๆในเรื่องของการหาเงินหารายได้นะครับรวมไปถึงบุตรบริวารลูกน้องจะให้โชคเกี่ยวกับในเรื่องของดวงการเงินเข้ามานะครับอาจจะมีบริวารใหม่ลูกน้องใหม่มาคอยสนับสนุนทีมงานนะครับและในส่วนของตรงนี้ก็จะนำมาซึ่งนะครับในเรื่องของรายได้ที่มันเพิ่มขึ้นมากขึ้นเข้ามานั่นเองเนาะนะครับสามตุลาถึงยี่สิบสามตุลาช่วงนี้ดวงการเงินวาสนาค่อนข้างดีนะนะครับแต่พอมาหลังจากวันที่ยี่สิบสามตุลาคมไปจนถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระพุธจะโคจรไปอยู่ที่เรือนภพอาริละนะครับช่วงนี้ในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยอาจจะมีเข้ามาเบียดเบียนเยอะนิดนึงนะโดยเฉพาะนะครับดาวพระพุธเนี่ยเล็งกับดาวพระราหูอยู่ที่เรือนวีนาศนะครับดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนการงาน สำหรับช่วงนี้นะครับใครที่ต้องการจะลงทุนนะครับทำอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของสถานที่ทำงานเช่นซ่อมแซมปรับปรุงหรือว่าลงทุนในเรื่องของการเพิ่มยอดขายอะไรก็แล้วแต่นะครับอยากให้งดไว้ก่อนพักไว้ก่อนยังไม่ดีนะนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะเดี๋ยวจะหมุนเงินไม่ทันเอาเนาะนะครับพอมาในช่วงของวันที่ เก้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนดาวพระพุธจะโคจรออกจากเรือนอริละนะครับมาอยู่ที่เรือนภพปัตตานีนะครับดวงวาสนาการเงินก็จะกลับมาดีดังเดิมแล้วนะครับและดาวพระพุธเนี่ยเล็งมาที่เรือนลัคนาของชาวลัคนาราศีพฤษภส่งผลดีแน่นอนนะครับในเรื่องของความสำเร็จด้านการเงินดาวการเงินเล็งมาหาตัวนะครับก็มีโอกาสจะได้เงินได้กำไรจากการลงทุนการทำงานนะครับความคล่องตัวด้านการเงินเนี่ยก็จะมีมากขึ้นละนะครับโดยเฉพาะดาวการเงินมาอยู่เรือนคนรักคู่ครองนะครับในช่วงนี้นะครับแฟนหรือว่าคู่ครองเนี่ยจะอุปถัมภ์เราในเรื่องการเงินหรือถ้าเกิดมีปัญหาด้านการเงินลองปรึกษาคนรักคู่ครองดูนะนะครับสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะครับมีเกณฑ์จะได้โชคจากแฟนและสำหรับใครที่โสดเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ดีนะครับมีโอกาสได้แฟนที่ฐานะทางสังคมที่สูงกว่าหรือว่าอาจจะได้แฟนที่หาเงินเก่งหรือว่าแฟนที่รวยกว่าเรานั่นเองเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในเรื่องของความรักแต่พอมาในช่วงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับดาวพระพุธก็จะมีการย้ายไปอยู่เรือนภพมรณะแล้วนะครับเป็นช่วงสุดท้ายของสิ้นปีละนะครับเดือนธันวาคมช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่อาจจะต้องกลับมารัดเข็มขัดเรื่องการเงินอีกรอบหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับจะฉลองกันเพลินทั้งเดือนหรือเปล่านะครับช่วงนี้รัดเข็มขัดนิดนึงนะวางแผนการเงินดีๆนะครับมีเกณฑ์เสียหายในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างเยอะนะนะครับเมื่อเรารู้จังหวะการโคจรของดวงดาวในแต่ละเดือนแล้วเนี่ยโดยเฉพาะช่วงเดือนสุดท้ายนะครับเดือนธันวาคมค่าใช้จ่ายเยอะก็ต้องวางแผนเรื่องการเงินให้ดีๆนะครับช่วงไหนที่หาเงินได้ก็เก็บเงินไว้กับตัวนิดนึงอย่าเพิ่งใช้จ่ายอย่าเพิ่งใช้เงินเยอะนะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงปลายปีจะมีค่าใช้จ่ายรออยู่นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับการโคจรของดวงดาวการเงินนะครับแต่ว่าในเรื่องของโชคลาภเนี่ยดาวพฤหัสยังคงอยู่เรือนโชคลาภจริงๆมันก็ยังคงมีรายได้เข้ามาอยู่เรื่อยๆนั่นแหละแต่ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะมีเหตุให้คุณต้องจ่ายเงินออกไปหรือเรียกง่ายๆว่าจะเก็บเงินไม่อยู่ได้นั่นเองเนาะอันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนภพกระดุมพระการเงินหลักนะครับหาโอกาสไปทำบุญนะครับเกี่ยวกับการบริจาคในเรื่องของหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะหรืออาจจะเป็นทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ทางการศึกษานะครับอาจจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนสมุดหนังสือก็ได้เหมือนกันนะครับทำบุญในวันพุธได้จะดีเป็นอย่างมากเลยนะครับหากทำบุญเป็นจำนวนควรลงท้ายด้วยเลขสิบเจ็ดนะเป็นกำลังของดาวพระพุธเจ้าเรือนภพการเงินนั่นเอง ส่วนเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงเนี่ยนะครับอันนี้ผมแนะนำบูชาเป็นสาริกาลิ้นทองนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับควรหาสาริกาลิ้นทองมาบูชาพกติดตัวนะจะเป็นการเสริมดวงวาสนาในเรื่องของการเงินให้มีความสำเร็จความปังนะครับการเงินจะได้คล่องตัวมากขึ้นโดยเฉพาะใครเอาสาริกามาใส่ในกระเป๋าเงินก็จะเป็นการดึงดูดโชคดึงดูดลาภดึงดูดทรัพย์เข้าสู่กระเป๋าเงินของคุณนั่นเองอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะก็ฝากชาวลัคนาราศีพฤษภไว้เพียงเท่านี้นะครับ ดวงความรักชาวลัคนาราศีพฤษภ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับคุณมีดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิที่แปลว่าคนรักคู่ครองนั่นเองซึ่งในเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเป็นลัคนาราศีที่ค่อนข้างดีและน่าอิจฉาเป็นอย่างมากเลยนะครับสืบเนื่องจากตั้งแต่วันที่สามตุลาคมนะครับไปจนถึงวันที่สิบหกพฤศจิกายนเนี่ยดาวพระอังคารจะมีการโคจรมาสถิตอยู่ที่เรือนภพกระดุมพระหรือว่าที่เรือนการเงินนั่นเองนะครับทำให้ช่วงนี้นะครับมีเกณฑ์ที่คนรักจะเมตตาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินนะครับโดยเฉพาะคนที่มีแฟนหรือว่ามีคนรักคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยนะครับแฟนจะค่อนข้างหาเงินเก่งนะครับมีอะไรปรึกษาแฟนนะครับหรือว่าร่วมพูดคุยลงทุนทำอะไรกับแฟนคนรักคู่ครองเนี่ยจะดีเป็นอย่างมากเลยนะนะครับในช่วงของเกณฑ์จังหวะนี้นะครับส่วนสำหรับคนโสดเนี่ยแน่นอนว่าดาวความรักมาอยู่เรือนการเงินมีเกณฑ์จะได้แฟนที่หาเงินเก่งนะครับหรือว่าแฟนเนี่ยนะครับหรือว่าคนที่จะเข้ามามีโอกาสเป็นคนที่จะมีฐานะทางสังคมที่สูงกว่าคุณนะครับอาจจะรวยกว่าคุณก็ได้นะครับซึ่งเป็นโอกาสที่ดีนะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภอย่างแท้จริงเลยนะและยิ่งมาในช่วงของวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนเก้านาทีเป็นต้นไปดาวพระอังคารเจ้าเรือนคนรักคู่ครองจะมีการพักองศาเดินโคจรพักองศาถอยหลังมาทับเรือนลัคนาของตัวคุณนะครับดาวความรักถอยหลังมาทับตัวนะครับทำให้ช่วงนี้นะครับคนโสดเลยนะแบบโสดสนิทเลยเนี่ยนะครับมีเกณฑ์จะมีคนเก่าในอดีตกลับมานะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่ากิ๊กเก่านะครับหรือเพื่อนเก่าเนี่ยก็จะกลับมานะครับมาสนใจในตัวคุณนะครับมีโอกาสนะครับจะมีคนมาสารภาพรักมีโอกาสจะมีคนมาจีบคุณนั่นเองนะฮะช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภคนโสดมีเกณฑ์โดนบุกในเรื่องของความรักนะครับแฟนเก่าอาจจะมาขอคืนดีมาของง้อได้นะนะครับซึ่งจริงๆมันก็เป็นเกณฑ์ดีอีกหนึ่งเกณฑ์นะครับเพราะไม่มีดาวเสียอะไรมารบกวนนั่นเองเนาะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในตลอดทั้งสามเดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงความรักชาวลัคนาราศีพฤษภค่อนข้างดีนะนะครับคนโสดมีเกณฑ์ได้แฟนที่ดีเข้ามาเดี๋ยวถ้าเกิดเลยวันที่สิบหกพฤศจิกาไปจนถึงสิ้นปีมีโอกาสที่แฟนเก่ากิ๊กเก่าคนเก่าในอดีตจะกลับมาขอคืนดีได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นดวงความรักดีแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับหากมีโอกาสอยากให้ไปทำบุญในเรื่องของการปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับหรือว่าไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่นะนะครับทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้นะครับให้ไปทำในวันอังคารจะดีนะครับทำบุญลงท้ายเป็นตัวเลขเป็นจำนวนเนี่ยควรลงท้ายด้วยเลขแปดนะครับเป็นกำลังของดาวพระอังคารเจ้าเรือนคนรักคู่ของนั่นเอง ส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงความรักเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับผมแนะนำนะบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลุกเสกจากมวลสารผงว่านหนึ่งร้อยแปดชนิดนะครับสำหรับใครที่นะครับอยากจะดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองนะครับหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับความรักเนี่ยสามารถนำไปบูชาได้นอกจากในเรื่องของความรักแล้วยังอธิษฐานจิตขอพรเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินได้ด้วยนะครับในเรื่องของการเจรจาติดต่อดีลงานนะครับให้ลูกค้าเอ็นดูเรานะครับหัวหน้าอุปถัมภ์เรามากขึ้นก็สามารถนำไปอธิษฐานขอพรได้เช่นเดียวกันนะครับและอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะแนะนำชาวลัคนาราศีพฤษภโดยเฉพาะใครที่มีกรรมเกี่ยวกับความรักหนักๆความรักไม่สมหวังนะครับแนะนำบูชาเป็นนาคเกี้ยวนะนาคเกี้ยวเนี่ยเป็นพิธีของวังบาดาลนะครับที่นาคานาคีเข้าพิธีสัญญาสาบานเจ้าของคู่รักเดียวใจเดียวซื่อสัตย์ไม่นอกใจต่อกันเป็นพิธีแต่งงานของเหล่านาคานาคีที่จะถือสัจจะผัวเดียวเมียเดียวตลอดชีวิตนะครับสำหรับใครที่มีกรรมเกี่ยวกับความรักนะผมแนะนำเลยบูชาเป็นนาคเกี้ยวและความรักจะสำเร็จสมหวังนั่นเองครับเอาละครับนี่ก็เป็นทั้งหมดของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดวงการงานการเงินความรักช่วงสามเดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างไรนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมให้กำลังใจช่องหัวใจนาคาของเราโดยการกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ